ช่วงนี้หลวงตาก็จะมา ไลฟ์สดหรือ มาสนทนาธรรมให้กำลังใจพระเจ้าพระสงฆ์ เรียกว่า หมู่คณะ นะ ซึ่งตี 2เนี่ยพวกเราก็มารวมกันที่ศาลาเต็มแล้ว ตี 3เนาะตี 2ตี 3เริ่มมาวางบาตรหลวงตาก็ถือโอกาสได้พบปะ ในสนทนาได้พูดคุย ตอบปัญหา ต่างๆของการภาวนา เนาะ บางคนก็ถามว่า แค่ดูลมหายใจอยู่กับลมหายใจแค่นี้เข้าถึงความเป็นอริยะได้ไหมหลวงตาตอบโดยไม่ลังเลเลย เข้าถึงได้ 1,000,000%เลย แค่อาศัยสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก จนสติกับลมเป็นอันเดียวกันเรียกว่า รวมกัน คนเราจะ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องลมหายใจอัศจรรย์ลมหายใจ ลมหายใจเนี่ย เนาะ ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยมันจะมีกำลัง นะ มีกำลังมากๆนะ ทำให้เรารู้สึก นะเป็นสภาวะ มีปฏิกิริยาต่อร่างกายเป็นส่วนมากนะเหมือนมีบางคนบอกว่า ตะขาบกัด แมงป่องต่อยทำไมไม่รู้สึกเจ็บ นี่ก็มีนะ ถ้าดูลมเขามากๆเนี่ยกำลังของลมของสมถะของวิปัสสนา หรือกำลังของศีลสมาธิปัญญาจะแทรกไปสู่ทุกอนูของร่างกายเรา ทำให้ เวทนาน้อยลง เวทนาน้อยลงบางทีเราเป็นคนแพ้ตะขาบ อย่างหลวงตาเนี่ยตะขาบกัด โอ้ยร้องไห้อยู่คืนหนึ่งวันหนึ่งเลย แต่พอเรามาฝึกอานาปานสติเนี่ยสมัยหลวงตาเมื่อ11 ปีก่อนอยู่ในป่า คือ กุฏิหลวงตาจะเป็นกุฏิมุงหญ้าและเอาผ้าจีวรขาดเก่าๆมาเป็นข้างฝา และมันอยู่ในป่า และเวลาน้ำมาน้ำป่าไหลหลากมันน้ำท่วมตะขาบก็เลยขึ้นไปแค่ทั้งแมงป่องทั้งตะขาบทั้งงูและเราหลวงตาเนี่ยนอน มันเลยเข้าสบง ตะขาบเข้าไปในสบง มันก็นึกว่ามันจะไปหาที่ซุกมันนึกว่าหญ้าแฝกมั้ง ประมาณเนี้ย หลวงตาก็เห็นอะไรว่าไต่ยุบยิบยุบยิบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามือไปคำดูมันเลยกัดกัดก็ปัดมันยิ่งกัดหลายที่อ่ะกว่ามันจะออกจากสบงนะ <laughs> กัดไปหลายรูเลย แต่ดีนะเดชะบุญที่มันกัดพลาดไข่ไปมันกัดแถวขาแถวเนี้ยแถวเนี้ย จริง เชื่อไหมว่า ความอัศจรรย์คือไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลยนะ คิดดูว่าตะขาบเข้าสบงอ่ะกว่าจะออกมาได้มันจะกัดขนาดไหนนะ นี่เพราะเราฝึกอานาปามันจะเหมือนกับความรู้สึกอ่ะเหมือนกับกระแสแห่งกำลังที่มันแทรกอยู่ทุกอนู หลวงตาเคยอุปมาให้ฟังว่า ในร่างกายเราเนี่ย มีพลังงานอยู่3อย่าง นะ3อย่างยกตัวอย่าง3อย่างคือโลภโกรธหลงเนี่ยที่เราเรียกกันง่ายๆราคะโทสะโลภะเนี่ย3อย่าง และเราก็จะเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ย3อย่างเนี่ยขึ้นมา ทำขึ้นมาเจริญขึ้นมา เมื่อกำลัง ของศีลสมาธิปัญญามีกำลังมากเท่าไหร่มันก็จะไปกำจัด เพราะมันเป็นข้าศึกต่อกัน มันก็จะไปกำจัดขับไล่ ลดให้ลดน้อยน้อยกำลังลดลงลดลงลดลงเบาบางลง ยิ่งสติเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมีกำลังมากเท่าไหร่กำลัง3อย่างที่อยู่มาก่อนเนี่ยก็จะลดน้อยลง เบาบางลงจน ถ้าเจริญเต็มที่เรียกว่าเป็นมหาสติ คือกำลังเต็มที่มันก็จะแทรกทุกอนูเหมือนกันมายึดครองแทนพลังของศีลสมาธิปัญญาเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มันไม่เหมือนเรื่องราคะโทสะโมหะเห็นไหม มันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปหมด คือลบล้าง reset ใหม่หมดเลย มันก็จะเหลือแต่ พลังงานเรียกว่า พลังบริสุทธิ์เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาหรือเรียกว่าพุทธะนั่นเอง จะมีคำหนึ่งถามว่า คนไหนเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราตถาคตที่จริงตถาคตเนี่ยไม่ได้จากเราไปไหนเลยถ้าเราเข้าไปถึงตรงนี้เพราะตัวพุทธะเองก็คือตัวสตินี่เองตัวปัญญานี่เองคือตัวศีลสมาธิปัญญาคือตัวรู้นี่เองจะกลายเป็นพุทธะตื่นรู้ขึ้นมา เห็นไหมเพราะฉะนั้นพุทธะถึงมีอยู่ทุกที่อยู่กับทุกคน แต่เราไม่ทำขึ้นแค่นั้นแหละเราทำให้มากเจริญให้มาก เราไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าอะไรแค่นั้นแหละแค่เรามีสติอยู่ในลมเข้าไปคือจะทำให้มากเจริญให้มากมันจะไปทำปฏิกิริยาทำลายกันเองเข้าใจไหมความหมาย แต่ที่นี้เราไปนั่งคิดเอา ไปนั่งคิดเอา ทำไมพระเจ้าประสงค์ถึงได้พลาดสมมติสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ถึงได้พลาดกับ เรื่องกิเลสตัณหาราคะซึ่งมีข่าวเพราะท่านไม่ได้ฝึกพวกนี้ ท่านไม่มีเบรกไม่มีพวกนี้ท่านก็ยังเป็นปุถุชนธรรมดาอยู่ จริงไหม ไฟยังเหลืออยู่เชื้อไฟยังเหลืออยู่เมื่อไหร่เขาเอาฟืนแหย่เข้าไปเอาน้ำมันสาดเข้าไปไฟนั้นก็ลุกโชนขึ้นมาคือไฟตัณหาราคะไม่ว่าจะบวชนานขนาดไหนยศไหนขนาดไหนถ้ากิเลสอยู่เนี่ยมันก็จะทำลาย ล้างได้เยอะจริงไหม ยิ่งมันโดนกระตุ้นใช่ไหม ด้วยเสียงด้วยรูปคุณพ่อ เนี่ยกระตวงหนูเลยนะเนี่ยเสียงเลยโอ้โหกระเสายาว นะอย่างเงี้ย จริงไหม มันก็จะกระตุ้น ไฟของอารมณ์ขึ้นมาคือกิเลสตัณหานั่นเองซึ่งพวกนี้จะคิดว่ามันมีอยู่กับทุกคนถ้านิ่งนอนใจไม่ได้ถ้ายังเหลือพวกนี้อยู่ มันสามารถเกิดขึ้นได้หมดไม่ว่าพระว่าชีไม่ว่าใครก็ตามเรียกว่า กิเลสยังมีอยู่เชื้อยังมีอยู่สามารถจะลุกโชนขึ้นมาได้ เข้าใจไหมจะไปอ่านตำราจะไปฟังเอามา ไปฟังเทศฟังธรรมไปอ่านตำราขนาดไหน ถ้าไม่ยอมลงปฏิบัติเจริญพวกนี้ขึ้นมามันก็เหมือนกับเราอ่านฉลากยาแต่ไม่กินยา เข้าใจไหมมันไม่มีทางรักษาหายได้ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือเจริญสามสิ่งนี้ขึ้นศีลสมาธิปัญญาแค่นี้ และทุกอย่างมันจะ rerun เข้าไป reset ตัวของมันเองได้นะ นั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติเข้าใจไหม เมื่อเขาถึงตัวนี้แล้วมันจะเห็นแล้วมันไม่มีผิดมีถูกไม่มีดีมีชั่วหรอกมันเป็นสภาวะธรรมเป็นเรื่องของมีอยู่แล้ว เข้าใจไหม มนุษย์คนหนึ่งคู่หนึ่งก็เปรียบเหมือนธรรมชาติที่เกิดมาสู่โลกแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละเวลาแค่นั้น หาได้มีสาระอะไรไม่ แต่ด้วยความหลงด้วยอุปาทานนะด้วยอวิชชา เห็นไหมถ้าเข้าไปถึงตัวนี้แล้ว มันก็จะไม่มีเพศมีอะไรเลยมันก็จะทำลายวงจรเหลือแต่สุญญตานั่นเองเข้าใจไหมหรือเรียกว่าเป็นอนัตตา คำว่าสุญญตาอนัตตาคือมันไม่มี ทีนี้เราก็จะเข้าใจเรื่องที่พระพุทธเจ้าค้นพบ คือธรรมมันมีอยู่แล้วอยู่กับทุกคนอยู่แล้วเข้าใจไหมกิเลสมันก็มีอยู่แล้วมันจะเสื่อมตรงไหนมันจะ มันจะล้าสมัยตรงไหน ตราบใดยังมีคนอยู่มันจะไป <laughs> ศีลธรรมมันก็มีอยู่ แต่คนผู้นั้นมันโง่มันเสื่อมไปเองอะนะมันไม่เอาอะมันจะเอากิเลสตัณหาเรื่องของมันแหละจริงไหม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครจะไปแก้ไขใครได้ ใครจะไปโดนบันดาลใครจะไป มันไม่ใช่ขัดขี้ใครนะจะเอาแปรงไปถูให้กันได้ อันนี้มันพูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องของจิตของใจ เพราะฉะนั้นเราแค่เจริญให้มากทำให้มากนะ ถ้าฝึกไปอานาปานสติมันจะเกิดปฏิกิริยารู้ไหมสมองเส้นประสาท มันจะทำให้ตึงๆชาๆเข้าใจไหม ตึงๆชาๆเนี่ย และตรงหน้าอกจะรู้สึกแน่นๆบางคนร้อนร้อนบางคนเย็น บางคนร้อนเย็นสลับกันคือมันจะทำปฏิกิริยาต่อกันนั่นแหละ นี่ร่างกายเนี่ยธาตุนี้คือสนามรบ ของกำลังสองอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเราไม่เคยเป็นมาก่อนทำไมก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็คือเราไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นเองรู้ไหมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทำไมมีพระเจ้าพระสงฆ์มาเยอะมีแม่ชีมาเยอะเขาไม่ได้เชื่อหลวงตาเป็นส่วนหนึ่งนะเขาเชื่อสิ่งที่เขาปฏิบัติแล้วเขาเป็นอย่างนี้ สมัยหลวงตาบวชใหม่ๆฝึกใหม่ๆเนี่ยพูดตรงๆไปกราบหาครูบาอาจารย์เพื่อจะแก้สภาวะผมเป็นอะไรครับ ทำไมผมเป็นอย่างนี้ช่วยผมด้วยแก้ไขผมด้วยไม่มีครูบาอาจารย์ไปรู้สิ่งพวกนี้เลย มีจะบอกว่าเราปฏิบัติผิดต้องเลิกมันเลิกยังไงมันเลิกไม่ได้มันดันเข้าไปเรื่อยๆอ่ะเข้าใจไหม ถึงขั้นโยมแม่กับญาติเนี่ยต้องส่งเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอไปสแกนทุกอย่างก็ไม่มีอะไรแต่ทำไมมันมีแต่เวทนามีแต่ทุกข์ สติกับลมมันก็แนบกันเราไม่ได้ทำแล้วมันทำเองทีเนี้ยเอาละ หัวตึงเป๊ะความคิดนี่ไม่มีเลยคิดอะไรก็ไม่ได้ เห็นไหม หนักเข้าหนักเข้านอนไม่หลับ นอนไม่หลับเป็นเดือนๆนะจนต้องบอกอาจารย์ไปซื้อยาสลบมาโปะให้ผมหน่อยผมอยากพักสัก10-20 นาทีหลวงตาเนี่ยแต่ทีนี้ไปหาครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เราจนมุม เลิกทำแล้วมันไม่ได้ทำแต่มันเป็นเองแล้วทีนี้มันดูลมบึ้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 มอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างเงี้ยอ้าวนี่เราก็เลยต้องจัดการตัวเองอ้าวพึ่งใครไม่ได้อ้าวตอนนั้นอยากตายมากกว่าอยู่คือโอเวทนาคือทุกข์หนักมากเหมือนทุกข์ในจักรวาลในโลกนี้มันรวมที่เราไม่รู้มันทุกข์อะไร ฝนตกพรำๆลิ้นเนี่ยทั้งคืนเนี่ยเดินจงกรมจนแจ้งเพราะมันนั่งไม่ได้นอนไม่ได้ ฮะเห็นไหมจนในที่สุดเนี่ยพังลง ดับลงเห็นไหมทุกข์มากๆพังลงดับลงอ๋อ เราถึงได้รู้ว่าอานาปานสติหลวงตาก็เลยต้องกลับเข้าไปสู่ป่าอีก3 ปี 4 ปี 5 ปีเพื่อจะเรียนรู้เพื่อจะตรวจสอบตัวเองให้ละเอียดละออก่อน ตรวจสอบยังไงอ้าว มันจริงไหมมันหมดจริงไหม จริงไหมทำไมต้องเข้าไปอยู่ป่าอีก5 ปีก็ไปตรวจสอบว่ามันดับจริงไหมตัณหาราคะมันกำเริบอีกไหมมันมีปฏิกิริยาต่อเราไหม เห็นไหม ปีหนึ่งเดือนหนึ่ง2 ปี2 เดือน3 เดือนอ้าว จน5 ปีปีที่6เราก็ค่อยมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังคือเราว่า มันไม่มีทางฟื้นแล้วเนาะ มันไม่กำเริบแล้ว เราหายจากโลกนี้แล้ว เห็นไหมเราค่อยออกมาพูดเรื่องชีวิตเราให้ฟังสภาวะที่เราปฏิบัติมาโดยเรานำเอาอานาปานสติมาฝึกเห็นไหม เพราะฉะนั้น หลวงตาพระสิ้นคิดถึงไม่พูดถึงเรื่องของคนอื่น เรื่องธรรมะถึงเล่าแต่เรื่องของตัวเอง เพราะหลวงตาว่าถ้าไปพูดถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยเราไม่ได้รู้จักเขาหรอกมันไม่ใช่รู้แจ้งเนาะถ้ารู้เล่าเรื่องตัวเองตัวเองเป็นยังไงเนี่ยเรารู้ดีจริงไหม เรียกว่าปัจจตังก็แล้วกัน จริงไหมหลวงตาชอบประจานความไม่ดีของตัวเองเพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าเราไม่ดีเราก็แก้ไขตัวเองใช่จริงไหมเราพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เห็นไหม หลวงตาเคยพูดตลอดว่า คนดีไม่ใช่ไหมคนที่ไม่เคยทำผิดมาก่อนนะจริงไหม ทุกคนเคยผิดมาหมดพลาดมาหมดจริงไหมครูบาอาจารย์ทุกองค์เคยหลงมาก่อนหมดก่อนจะรู้นี่ก็ต้องหลงมาก่อนก่อนจะตรัสรู้ก็หลงมาก่อนจริงไหม เพราะฉะนั้น เต็มที่ทำให้เต็มที่ดูเราก็จะได้รับผลสิ่งพวกนั้นเอง ไม่มีสายถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเงินเรื่องตู้บริจาคเรื่องบ้าบอคอแตกเราพูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องการปฏิบัติเพื่อจะดันมาใครจะมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านช่างเขาเถอะอันนั้นสมบัติของโลกใครก็มีได้จริงไหม อยู่อเมริกาอยู่ทั่วโลกเขา โอ้โหสรรเสริญกันว่ามีเงินเป็นลำดับหนึ่งของโลกของอะไรกับเรื่องของเขามันก็ตายอยู่ดีอย่าไปสนใจให้มันโง่ต่อไปเห็นไหม เราจะไม่โง่งมงายต่อเราจะนำเอาศีลเอาธรรมะเนี่ยมาปฏิบัติให้เข้าถึงนะ ให้มันสิ้นไปซะนี่เบื่อได้ นะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งอกตั้งใจพึ่งธรรมะพึ่งคำสอนนะ อย่ามาหวังพึ่งคนนั้นคนนี้ พึ่งพระพุทธเจ้านี่แหละพึ่งอานาปานสตินี่แหละนะ นะใครจะเป็นยังไงเขาจะหัวสวเขาจะสสจะกลายเป็นงูเห่านี่อัศจรรย์มากตอนนี้เห็นไหมขนาดยังไม่ตายยังกลายเป็นงูเห่าไปได้จริงไหมก็เรื่องของมัน กูว่างูเห่ายังดีกว่าพวกมันนะ <laughs> ยังผัดเผ็ดกินได้อะนะ <laughs> เสียสถาบันงูเห่าหมดนะ จริงไหมนี่เห็นไหมบางคนก็หลงว่าตัวเองเจ๋งเห็นไหมเหมือนผัวเมียคู่หนึ่งเห็นไหมหลวงตาเคยเล่าหลายครั้งแล้วมีลูกชายคนหนึ่งแต่ลูกชายก็เลยไปชอบสาวข้างบ้านก็เลยไปบอกพ่อไปสู่ขอให้ พ่อบอกไม่ได้มึงอย่าไปบอกใครนะน้องมึงคนละแม่เห็นไหมลูกชายก็ ไปจีบอีกคนหนึ่งข้างบ้านนั่นแหละก็ไปบอกพ่อเนี่ยงั้นคนนี้เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้เนี่ยน้องมึงเหมือนกับคนละพ่อแม่ <laughs> ลูกชายก็เลยเสียใจก็เลยไปฟ้องแม่ แม่ บอกพ่อไปขอทีไรก็บอกว่าแต่น้องมึงจีบได้ทั้งทุกคนนั่นแหละเพราะว่ามึงไม่ใช่ลูกพ่อว่ากันเห็นไหม <laughs> แม่รู้ดีที่สุด <laughs> เห็นไหม นะนี่ชาวนากับงูเห่าหลวงตาเคยพูดแล้วนะเนี่ยมึงอย่าไปให้มันเสียงูเห่านะเนี่ยพูดให้ฟังแล้วชาวนาเรื่องนิทานเนี่ยจะมาว่าชาวนากับงูเห่า มีชาวนาคนหนึ่งไปได้เห็นไหมงูเห่าบาดเจ็บมาเอามารักษาใส่ยาป้อนน้ำเห็นไหม ตั้งแต่วันนั้นชาวนาก็ได้อยู่กับน้องเมีย <laughs> มีความสุขตลอดไป นี่เขาเล่านิทานว่างูเห่ามันก็ยังมีความกตัญญูเข้าใจไหม เนี่ย <laughs> งูเห่ามันยังรู้จักกตัญญูเนาะ เพราะฉะนั้นจะ <laughs> เปลี่ยนใหม่ซะเสียสบายตะวันงูเห่าเขา <laughs> นะ